ยินดีต้อนรับสู่ Auto Cars วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถยนต์ สมรรถนะสูงที่ล้ำสมัยที่สุด เท่าที่เคยมีมานั่นคือ Ariel Atom สามจุดห้า เมื่อแรกเห็น Atom ดูเหมือน จะไม่เหมือนรถทั่วไป เลยมันเหมือนรถแข่งที่ถูกถอดชิ้นส่วนออกนอกสนาม และตัดสินใจให้วิ่งบนถนนได้อย่างถูกกฎหมาย ไม่มีแผงตัวถัง ไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกใดๆ และไม่มีน้ำหนักที่ไม่จำเป็นสิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับอย่างแท้จริง นั่นคือโครงรถแบบท่อเปลือยเบาะนั่งพวงมาลัย และเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจอย่างแท้จริง Ariel Atom สามจุดห้า คือวิวัฒนาการของ Atom ที่นำบทเรียนจากรุ่นก่อนหน้า มาพัฒนาทั้งสมรรถนะ และการควบคุมหัวใจสำคัญของ สามจุดห้า คือเครื่องยนต์ ไอ วี ที อี ซี ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรจาก Honda ในรูปแบบ เอ็น เอ ให้กำลังประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แต่ความตื่นเต้นที่แท้จริงจะเกิดขึ้น เมื่อคุณได้สัมผัสรุ่นซูเปอร์ชาร์จซึ่งทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นเกือบ สามร้อยสิบ แรงม้าตัวเลขเหล่านี้อาจฟังดูไม่มากนักเมื่อเทียบกับซูเปอร์คาร์ยุคใหม่ แต่เคล็ดลับอยู่ที่ Atom สาม ห้า มีน้ำหนักเพียงประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมน้ำหนักนี้ หรือจะเรียกว่าเบากว่านั้น คือกุญแจสำคัญสู่สมรรถนะอันทรงพลังของมัน ด้วยน้ำหนักที่เบาเป็นพิเศษ Atom สามจุดห้า จึงสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สองจุดเจ็ด วินาทีเทียบเท่ากับไฮเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุดในโลกหลายรุ่นแตกต่างจากรถราคาหลายล้านเหรียญ Ariel Atom มอบประสบการณ์ที่ดิบ และทรงพลังเชื่อมต่อคุณเข้ากับท้องถนน โดยตรงพวงมาลัยแบบไม่มีโช้คอัพระบบกันสะเทือนได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่งและการควบคุมที่เฉียบคมทุกการกระแทกทุกการสั่นสะเทือน และทุกการตอบสนองจะตรงไปยังผู้ขับขี่ โดยไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ แม้การออกแบบอาจดูเรียบง่ายแต่ทุกส่วนของ Atom สามจุดห้า ล้วนมีจุดประสงค์ตัวถังที่เปิดเผยออกมาไม่ได้มีไว้แค่โชว์เท่านั้นแต่ยังมอบความแข็งแกร่ง และความปลอดภัยอันน่าทึ่งแม้อากาศพลศาสตร์จะไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแผงตัวถังขนาดใหญ่ แต่ก็ต้องอาศัยวิศวกรรมอันชาญฉลาดเพื่อรักษาเสถียรภาพของรถที่ความเร็วสูงแม้แต่ตำแหน่งเบาะนั่งก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจากการแข่งขันทำให้คุณนั่งต่ำและแนบชิดกับตัวถังทำให้คุณรู้สึกราวกับเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถ สิ่งที่ทำให้ Ariel Atom สามจุดห้า โดดเด่นอย่างแท้จริงคือมันไม่ได้เกี่ยวกับความหรูหราหรืออุปกรณ์ไฮเทค แต่มันเกี่ยวกับการขับขี่ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด มันขจัดสิ่งรบกวนที่รถยนต์สมัยใหม่มักก่อขึ้น และทำให้คุณนึกถึงความตื่นเต้นของความเร็วการควบคุม และการทรงตัวสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือประสบการณ์การจับมือลับๆระหว่างผู้ที่เข้าใจถึงความหมายของความหลงใหลในการขับขี่อย่างแท้จริง Atom สามจุดห้า เป็นมากกว่าโลหะ และล้อแต่มันคืออิสรภาพที่กลั่นกรองออกมาเป็นแก่นแท้ที่ดิบที่